เวลาพูดถึงเอกสารราชการนะคะ หลายคนอาจจะนึกถึงอะไรที่มันเอ่อน่าเบื่อเบื่อตัวหนังสือเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อ่านแล้วก็อาจจะง่วงได้
แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกเอกสารฉบับหนึ่งที่แบบจริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวเรามากเลยนะ ก็คือแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
อือหือพูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนพิมพ์เขียวเลยใช่ไหมครับว่า ปีหน้าเนี่ยตำรวจไทยจะทำอะไร
ใช่เลยค่ะ จะไปทางไหน จะดูแลเรายังไงกันแน่
ครับ แล้วต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่แผนที่ตำรวจคิดกันเองนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ระดับประเทศเลย
อ๋อ คือมันเชื่อมกับแผนอื่นด้วย
ใช่ครับ ทุกอย่างต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แล้วก็มีกฎหมายตัวใหญ่ที่ชื่อว่าเอ่อพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีคอยกำกับอยู่
อืม
ซึ่งกฎหมายตัวนี้แหละครับ ที่บังคับให้ทุกหน่วยงานต้องทำแผนแบบนี้ออกมา ต้องบอกเลยว่าจะทำอะไรวัดผลยังไง ใช้งบเท่าไหร่
เพื่อให้โปร่งใสตรวจสอบได้
ถูกต้องครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ได้ งั้นเรามาเริ่มแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ พอเปิดดูแล้วเนี่ย โครงสร้างหลักๆของแผนนี้ เหมือนเขาจะแบ่งเป็นสี่เสาหลักใหญ่ๆ หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ มี สี่ ยุทธศาสตร์หลัก ซึ่งเอ่อทั้งหมดเนี่ยมันทำงานเชื่อมกันหมดเลยนะ
อ๋อ ไม่ได้แยกกัน
ไม่ได้แยกกันครับ และก็มีเป้าหมายปลายทางที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือวิสัยทัศน์ที่เขาบอกว่า เป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมายที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา
โห คำว่าเชื่อมั่นศรัทธา
ครับคำนี้แหละครับ คือ keyword ที่สำคัญที่สุดของแผนนี้เลย มันไม่ใช่แค่ทำงานตามหน้าที่นะ
แต่มันคือการทำงานเพื่อให้ได้เอ่อหัวใจของประชาชนกลับมา
ใช่เลยครับ
เป็นเป้าหมายที่ใหญ่แล้วก็ท้าทายมากเลยนะคะ งั้นเรามาดูกันค่ะว่าเขาจะทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้นได้ เริ่มจากเสาหลักแรกๆที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัย ซึ่งใกล้ตัวเราที่สุดเลย ในแผนพูดถึงโครงการอะไรที่เด่นๆนั่งคะ
ถ้าในด้านความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ ซึ่งเป็นภารกิจแรกเลยนะครับ จะมีโครงการที่เน้นการปฏิบัติจริงจังมาก อย่างโครงการฝึกอบรม Local แคท
Local Cat ค่ะ
ครับ ชื่อเต็มๆ คือหลักสูตรข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยในพื้นที่ คือโครงการนี้ไม่ได้ฝึกกันเล่นๆนะครับ ตั้งเป้าอบรมเจ้าหน้าที่ถึง สี่พัน นายทั่วประเทศเลย
เดี๋ยว สี่พัน นายเลยเหรอคะ
ใช่ครับ สี่พัน นายถือว่าเยอะมาก เพื่อให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในภารกิจที่ละเอียดอ่อนมาก
แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับการยกระดับทักษะของคนทำงานในพื้นที่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ส่วนกลาง ทีนี้ถ้าขยับมาที่ความปลอดภัยของคนทั่วไปอย่างเราๆล่ะคะ โดยเฉพาะเรื่องนักท่องเที่ยวที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจตอนนี้ ในแผนมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ประเด็นนี้ชัดเจนมากครับ ว่าเป็นการตอบสนองนโยบายรัฐบาลโดยตรงเลย มีการตั้งเป้าหมายเป็นตัวเลขที่ชัดและท้าทายมากๆ
ยังไงคะ
คืออัตราคดีอาชญากรรมที่เกิดกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ต้องไม่เกิน ห้า คดีต่อนักท่องเที่ยว หนึ่งแสน คน
ฮะ ห้าคดีต่อแสนคน ตัวเลขนี้ถ้าให้เทียบมันถือว่าทะเยอทะยานขนาดไหนคะ
เป็นเป้าที่ทะเยอทะยานมากครับ การตั้งเป้าที่คมขนาดนี้ เป็นการส่งสัญญาณว่าเขาเอาจริงเอาจัง ไม่ใช่ทำงานไปวันๆ
และจะทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้นได้ล่ะคะ
ก็ต้องมีเครื่องมือสนับสนุนครับ อย่างการยกระดับศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินสำหรับนักท่องเที่ยวเบอร์ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ให้ทำงานแบบบูรณาการมากขึ้น คือไม่ใช่แค่รับเรื่อง แต่ต้องประสานส่งต่อได้ทันที แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การดึงภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น ผ่านโครงการอาสาสมัครตำรวจบ้าน
อาสาสมัครตำรวจบ้าน ฟังดูดีนะคะ แต่ในทางปฏิบัติมันจะ work จริงเหรอคะ คือชาวบ้านธรรมดาจะไปช่วยตำรวจได้ยังไง ขอบเขตอำนาจอยู่ตรงไหน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วหัวใจของอาสาสมัครตำรวจบ้านเนี่ย ไม่ใช่การไปไล่จับผู้ร้ายโดยตรงนะ
อ๋อ
แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่ตำรวจทำงานเชิงรับ คือรอให้เหตุเกิดแล้วค่อยไป
ค่ะ
ไปสู่การทำงานเชิงรุก คือการป้องกัน อาสาสมัครเหล่านี้จะเป็นเหมือนหูเป็นตาในชุมชน คอยสอดส่องแจ้งเบาะแส
ก็คือช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยก่อนที่เหตุจะเกิด
ถูกต้องครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุและยั่งยืนกว่ามาก
โอเค พอเห็นภาพแล้วค่ะว่างานภาคสนามเขาจะเปลี่ยนไปทางนี้ แต่มีอีกเรื่องที่คนให้ความสนใจไม่แพ้กันเลย คือเรื่องความยุติธรรมในกระบวนการสืบสวนสอบสวน โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ผ่านมาก็มีคำถามจากสังคมบ่อยๆ ในแผนนี้มีการพูดถึงเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ และเป็นส่วนที่น่าสนใจมากด้วย เพราะมันคือการสร้างความเชื่อมั่นจากรากฐานเลย ในแผนระบุถึงโครงการขยายขอบข่ายการรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ อี ไอ ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า
ไอ เอส โอ
ใช่ครับ ไอ เอส โอ อี ไอ ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า สำหรับห้องปฏิบัติการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกเลยนะ
แล้วมันสำคัญยังไงคะการมีมาตรฐานนี้
มันหมายความว่าผลตรวจจากห้องแลบของตำรวจไทย จะมีความน่าเชื่อถือสูงมาก คัดค้านได้ยากในชั้นศาล ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อความโปร่งใสของกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบเลยครับ
นี่คือการตอบคำถามสังคมด้วยการกระทำเลยนะ ว่าต่อไปเนี้ยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะแข็งแรงขึ้น เอาล่ะเราพูดถึงความปลอดภัยบนท้องถนน ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวไปแล้ว แต่ภัยสมัยเนี้ยมันไม่ได้มาแค่รูปแบบเดิมๆ มันซับซ้อนขึ้นเยอะ ซึ่งก็นำเราไปสู่ยุทธศาสตร์ที่ สาม ว่าด้วยการรับมือภัยคุกคามยุคใหม่
ใช่ครับ ภัยยุคใหม่นี้มาทุกรูปแบบเลย เริ่มจากปัญหาคลาสสิกที่อัปเกรดความรุนแรงขึ้นอย่างยาเสพติด
อืม
ในแผนตั้งเป้าหมายที่เน้นการทลายเครือข่าย ไม่ใช่แค่จับรายย่อย คือต้องขยายผลไปถึงการตรวจสอบทรัพย์สินของเครือข่ายให้ได้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห ครึ่งต่อครึ่งเลย
ใช่ครับ หรืออย่างปัญหาการค้ามนุษย์ที่เป็นวาระระดับชาติ ก็มีเป้าจับกุมให้ได้ไม่น้อยกว่า สามร้อยสามสิบ คน พร้อมกับมีโครงการเชิงรุกอย่าง เอ ที พี ดี สอนน้องวัยใสพ้นภัยค้ามนุษย์
อันนี้คือเข้าไปสอนในโรงเรียนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เข้าไปให้ความรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กๆเลย
น่าสนใจมากค่ะ เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมเลย แต่ปัญหาพวกเนี้ยทั้งยาเสพติด ค้ามนุษย์ มันเป็นปัญหาข้ามชาติทั้งนั้นเลยนี่คะ ตำรวจไทยจะจัดการคนเดียวไหวได้ยังไง
ถูกต้องครับ ในแผนก็ยอมรับความจริงข้อนี้และระบุชัดเจนว่า ต้องเสริมสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน และองค์กรตำรวจสากล แต่ที่น่าสนใจคือการรับมือกับปัญหาคนเข้าเมืองครับ ในแผนพูดถึงการสร้างสมดุลระหว่างมิติความมั่นคง กับหลักสิทธิมนุษยชน ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบฐานข้อมูลคนเข้าเมืองแห่งชาติ หรือ ที ไอ เอส ให้ฉลาดขึ้น
แต่ภัยที่คนทั่วไปเจอกันทุกวันแล้วก็ปวดหัวที่สุดตอนนี้ น่าจะเป็นภัยไซเบอร์กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ โดนหลอกกันรายวันเลย แผนนี้มีอะไรมาช่วยแก้ปัญหานี้บ้างไหมคะ
มีการพูดถึงแน่นอนครับ เพราะนี่คือโจทย์ท้าทายระดับโลกเลย ในแผนจะเน้นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้ไล่ตามเทคโนโลยีของมิจฉาชีพให้ทัน
อืม
แต่ว่าก็ว่าตามตรงปัญหานี้มันแก้ไม่ง่าย เพราะอาชญากรอยู่ต่างประเทศ การจะตามจับตามอายัดมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนมาก สิ่งที่แผนพยายามจะทำคือการทำงานเชิงรุกมากขึ้น อย่างการประชาสัมพันธ์เตือนภัยให้ทั่วถึง
ฟังดูแล้วก็เป็นโจทย์ที่หินจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่ดิฉันว่าน่าตื่นเต้นที่สุดแล้ว คือยุทธศาสตร์ที่ สี่ การปฏิรูปองค์กรจากข้างใน เพราะต่อให้มีแผนรับมือภัยข้างนอกดีแค่ไหนอะแต่ถ้าองค์กรข้างในยังไม่แข็งแรงพอ มันก็คงไปไม่รอด เห็นเขาพูดถึงแนวคิดก้าวหรือ step ด้วย มันคืออะไรคะ
ก้าวหรือ step นี้เป็นเหมือน mindset ที่ผู้บริหารวางไว้เป็นธงในการทำงานปีนี้เลยครับ มันย่อมาจาก S เท่ากับ smart คือต้องฉลาดทันสมัยนำเทคโนโลยีมาใช้ T เท่ากับ transparency คือโปร่งใสตรวจสอบได้ E เท่ากับ efficiency คือทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และ P เท่ากับ people คือต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางหรือ citizen centric ครับ
คำว่า Smart Police นี่เราได้ยินกันมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้มันจะแตกต่างจากเดิมยังไง มันจะเป็นแค่การมีแอปพลิเคชันเท่ๆ หรือเปล่า หรือมันจะเปลี่ยนวิธีการทำงานของตำรวจจริง
เป็นประเด็นที่ดีมากครับ เพราะหัวใจของ Smart Police ในแผนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องอุปกรณ์ แต่คือการเปลี่ยนกระบวนการทำงานจริงๆ
ๆ เช่นอะไรบ้างคะ
ยกตัวอย่างเช่น การปรับรูปแบบสายตรวจธรรมดา ให้เป็นสายตรวจอัจฉริยะ ที่อาจจะใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยง หรือการนำ Big Data มาช่วยวิเคราะห์รูปแบบอาชญากรรม เพื่อสนับสนุนงานสืบสวนให้แม่นยำขึ้น ไม่ใช่การทำงานตามสัญชาตญาณอย่างเดียว
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ในความเป็นจริงมันมีอุปสรรคเยอะแน่ ๆ อย่างการฝึกตำรวจรุ่นเก่าๆ ให้ใช้เทคโนโลยีพวกนี้ได้คล่อง หรือระบบข้อมูลของตำรวจในกรุงเทพกับต่างจังหวัด มันจะเชื่อมกันรู้เรื่องจริงๆหรอคะ ที่ผ่านมาเหมือนต่างคนต่างทำ
นั่นคือความท้าทายที่แท้จริงเลยครับ แผนนี้ก็พูดถึงการพัฒนาระบบงานสอบสวนเพื่อลดภาระงานของพนักงานสอบสวน ซึ่งเป็นปัญหาคอขวดมานาน
อืม
การนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการเอกสาร จะช่วยให้พนักงานสอบสวนมีเวลาไปโฟกัสกับการทำสำนวนคดีให้มีคุณภาพมากขึ้น ส่วนเรื่องการเชื่อมข้อมูล ทั้งหมดนี้ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะทำได้แค่ไหน แต่การที่มันถูกระบุในแผนก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
นอกจากการพัฒนาระบบงานแล้ว การดูแลคนที่เป็นตำรวจเองก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันนะคะ เพราะถ้าคนทำงานมีความสุข ไม่มีขวัญกำลังใจจะไปคาดหวังให้เขาบริการประชาชนได้ดียังไง
แน่นอนครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ในแผนมีโครงการที่น่าสนใจอย่าง โครงการครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกัน
โอ้ชื่อดีจัง
ครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องสวัสดิการทั่วไป แต่การดูแลไปถึงครอบครัวของตำรวจด้วย เพราะต้องยอมรับว่าอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่เครียดและเสี่ยง ถ้าเขาสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องครอบครัว มันก็จะทำให้เขาทำงานได้อย่างเต็มที่มากขึ้น
จริงด้วยค่ะ
รวมถึงมีการจัดตรวจสุขภาพประจำปีให้ตำรวจทั่วประเทศด้วย
ค่ะ วางแผนไว้ดีมาก มีโครงการน่าสนใจเยอะเลย แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าทั้งหมดที่พูดมานี้มันเกิดขึ้นจริง ทำได้สำเร็จตามเป้า ไม่ได้เป็นแค่ตัวหนังสือสวยๆในกระดาษ
นี่คือส่วนที่สะท้อนความพยายามในการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ คือกลไกการวัดผลมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปจากเดิมยังไงคะ
จากที่เคยวัดกันเอง ประเมินกันเอง ตอนนี้มีกลไกการประเมินจากภายนอกที่สำคัญมาก นั่นคือ ไอ ที เอ หรือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ
อ๋อ ที่จัดทำโดยปปช
ใช่ครับ ซึ่งสังคมให้ความสำคัญและจับตามองอย่างใกล้ชิด คะแนน ไอ ที เอ ของสทช จะเป็นตัวสะท้อนที่สำคัญเลยว่า ในสายตาคนนอก องค์กรตำรวจมีความโปร่งใสแค่ไหน
แสดงว่ามีคนนอกมาคอยส่อง คอยให้คะแนนอยู่ตลอด แต่สุดท้ายแล้ว คนที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นประชาชนทั่วไป ในแผนมีการวัดผลจากเสียงของประชาชนโดยตรงไหมคะ
มีครับ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดเลย คือการเปลี่ยนจากการบอกว่าเราทำงานดี มาเป็นการถามประชาชนว่า คุณคิดว่าเราทำงานดีไหม
อืม
มีตัวชี้วัดหลายตัวในแผนที่ใช้ระดับความเชื่อมั่น หรือความพึงพอใจของประชาชน เป็นเกณฑ์วัดผลโดยตรงเลยครับ
อย่างเช่นอะไรคะ
เช่น เป้าหมายความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการป้องกันปัญหายาเสพติด ต้องไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือความพึงพอใจของชาวต่างชาติต่องานบริการของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ก็ตั้งเป้าไว้สูงถึง แปดสิบเอ็ดจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ การใช้ตัวชี้วัดแบบนี้มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า เสียงของประชาชนคือเป้าหมายสูงสุดของการทำงานครับ
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดจากการพูดคุยกันวันนี้นะคะ แผนปฏิบัติราชการของตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย เต็มไปด้วยเป้าหมายที่ท้าทายมาก มีความพยายามจะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เปลี่ยนกระบวนการทำงานให้ฉลาดขึ้น และที่ดิฉันว่าเด่นชัดที่สุดคือ ความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาจากประชาชนให้ได้
ใช่เลยครับ แนวคิดการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง หรือ Citizen Centric มันแทรกซึมอยู่ในแทบทุกส่วนของแผน ซึ่งเป็นทิศทางที่ถูกต้องและน่าจับตามองมาก เพราะสุดท้ายแล้วต่อให้มีเทคโนโลยีดีแค่ไหน จับผู้ร้ายได้กี่คน แต่ถ้าประชาชนยังรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ ก็คงเรียกได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี
จริงด้วยค่ะ แผนงานนี้วางรากฐานไปสู่การเป็นตำรวจเพื่อประชาชนอย่างชัดเจนมาก แต่ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายให้ได้ไปขบคิดกันต่ออีกสักนิดนะคะ ว่าความท้าทายที่แท้จริง อาจไม่ใช่การเขียนแผนให้สวยหรู หรือการซื้อเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด แต่เป็นการปรับเปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างวัฒนธรรมองค์กร
อืม
ให้บุคลากรทุกระดับตั้งแต่ชั้นประทวนไปจนถึงนายพล มีหัวใจของความเป็นผู้ให้บริการ หรือ service มาอย่างแท้จริง ซึ่งเทคโนโลยีซื้อได้ แผนเขียนได้ แต่หัวใจบริการนี่สิคะ มันจะสร้างกันได้อย่างไร และจะยั่งยืนแค่ไหน นี่คือสิ่งที่ต้องติดตามดูกันต่อไปในภาคปฏิบัติจริงค่ะ